ใครจะไปชี้
<laughs> วันเด็กปีหกสี่ <laughs> ไม่มีงบจัด <laughs> สนับสนุนโดยเพลิน แอนซาว
ส่งให้แม่ด้วยได้ไหม ส่งให้แม่ด้วย
<laughs>
โอ๊ยเขายังชั่วหน่อย
Black Mountain อันนี้มัน White Mountain แล้วไม่ใช่ Black Mountain
แบ็คมาแค่มันต้องเป็น
White White สีขาว Black มันสีดำ <laughs> White Mountain
แบ็คมาแค่
หัวหินไม่มีนะ White Mountain เนี่ย <laughs>
ของหนูมีสีขาว
อ๋ออ๋อ
ถอยหน่อยถอยหน่อย นอนนอนน้องนอนนอนแป๊บ ตุ้ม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 
<laughs>
ดังเกิน
อืมอืม
อย่าน้องอย่าปีนตรงนี้
เดี๋ยวปีนมันเลื่อนลูก
แล้วมีตรงนี้แล้ว
ตุ้ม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 
อืมอ้าวอ้าวมองกล้องมองกล้องมองกล้อง
ตามพี่แล้วตามพี่แล้วน้อง น้องพี่แบบนี้
<laughs>
พี่แบบนี้
สงกรานต์เขาเหลืออีกเดือนหนึ่ง เดือนกับอีกสามวัน <laughs> บาเพลินจัดก่อน
ว่าแต่เพลินไม่ไปผมมาลุกขึ้นเมื่อกี้ผมนั่งตอนแบบลุกขึ้นแบบเนี้ย
อืม อืม
คือแบบ กระโดดกระโดดมาฝั่งเนี้ยเอาเอาตัวเนี้ย
อืมอืม อืม
เอาตัวเนี้ยเป็นแค่มาฝั่งนี้
อย่าอย่าโดดเดี๋ยวเลื่อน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  เดี๋ยวเดี๋ยวหีแหก เอออย่าปีนเดี๋ยวเลื่อนเลื่อนแล้วหีแหกเลยนะ
ฮะ
ตะเพินอุ้มหนู
ผมมาคุณเอ็น
<laughs> เออ
เบอร์สาม ว่าล่างไฟนี้ได้ไหม
ไม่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 อย่าไปยุ่งไฟรั่วบอกเดี๋ยวมันดูดใจหาอยู่มึงนี่ก็ต้อง
น้องนอนก่อนนอนนอนก่อนนอนนอนก่อนนอน
อืม อืม
นอนนอนนอนก่อนนอนนอนก่อนนอนก่อน เฮ้ยอะไรไฟอ่ะ
อืม
อ๋อเขาเผานี่
อืม
เตาเผาศพ
บ้าเลยปิ้งอาหาร เขาทำกับข้าว คนใต้เขาทำแบบนั้น <laughs> ติดทานผ่าน
พ่อหนูเล่นยิงปืนกัน
อืม
เดี๋ยวค่อยเอาปืนฉีดน้ำเนาะ
อืมอืมอืม ฉีดอยู่ในรถ
ฮะ
ฉีดอยู่ในรถพอ ไปบอกป๋าเพิ่มปิดน้ำแล้ว
แต่หนูขอนอนเฮ้ยพี่หยุดก่อน
ไป แค่นี้พอแล้ว เออแค่นี้พอแล้ว
เราเติมน้ำ พ่อครับหนูขอเติมน้ำให้ถึงตรงนี้เลยไหม
ไม่
รอก่อน
แต่หนูยาว
เออเอาแค่พอหอมปากหอมคอไม่ใช่เบิกบานไปนู่น
เอาเอาเอาค้นคอเลย
แต่หนูอยาก แต่หนูอยากเอาเท่านี้
อืม ไม่น้องมันเล่นลำบาก เข้าใจไหม
ครับ
ไม่นี่น้ำแค่นี้มันพลิกยังไงมันก็ไม่จม ถ้าน้ำระดับกระบะแล้วมึงพลิกว่าแม่งบึ้มบึ้มหลงน้ำได้หาย
น้องเล่นยิงปืนกัน
อืม
หนูขอยิงมั่งหนูขอยิงมั่ง
เออเออ มันจะได้
หนูขอยิงมั่ง
เออตาม
ปัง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  ปัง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 
ตามพี่แล้วตามพี่แล้วน้องนอน
เฮ้ยโอ้โห
อืมอืมเห็นไหมน้ำก็หูแล้วเห็นไหม ขยะ
ฮะ
เขย่าแบบนี้
หมดแล้ว
สะบัดหู
โอเค
สะบัด
หมดแล้ว
สะบัดดิ
หมดแล้ว
เออยังเออยังหายเออยัง
น้ำบอกว่าหมดแล้ว
หนูหนูหนูทำแบบนี้ก็หมดแล้ว
แล้วทำไม ทำไมตาเจอบวมแบบนั้นล่ะลูก
ฮะ
ฮะ
อะไร
ทำไมตาเจอบวมอย่างนั้นเดี๋ยวดูดิ
ฮะ ฮะ
ทำไมตามันบวมเออเอาขึ้นหัวหน่อยเออ
ไม่รู้ เฮ้
ไม่สวยเลยเป็นมิตร
ทำแบบนี้กันใช่ไหม
อืมดีกันเชียง อืม
ก็จริง โอ้ยล้าง น้ำแบบนี้โคตรดีเลยเนาะ
อืม
เอาเอาซื้อกระบะคันหนึ่งอะ
อืม
ขับเลยอะ
ได้
ซื้อกระบะถึง
แล้วก็แล้วก็นี้ได้ไหม
ไม่ไม่ต้องฝันหรอกสงกรานต์ไม่ต้องเอากระบะออกแล้วคนออกยังออกไม่รอดเลยลูกเอ้ย
โอ้ยเบาต่อ
แต่ ถ้าหนูได้ลงหนู
อืม
ถ้าหนูเลือกเสร็จแล้วหนูก็ลง
สงกรานต์นอนอยู่บ้านสบายใจ
แต่ที่ว่าหนูฉีดยางแต่ที่บ้านแต่ที่บ้านแต่ที่บ้านหนูมีห่วงยางแต่
ฮะ เออ กรีดยาง อ๋อนึกว่ากรีดยาง
พ่อถ่ายอะไร
เอาแล้วนะเข้าแล้วนะ